เนี่ยมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยวันนี้โอนเงินเพื่อเพื่อไปจ่ายไอ้ตรงเนี้ยหกหกแสนกว่าแล้วเราก็จะถอนเงินได้
ลือเนี่ยนะเข้าล็อกเขาเลยนะเนี่ยเข้าล็อกเขาเลยนะเขาโดนกันอย่างนี้แค่ทั้งนั้น
ไม่ใช่ว่าว่าต้องเงินตรงเนี้ยว่าต้องได้คืน
ได้คืนยังไง
ได้คืนประเดี๋ยวถ้าเราโอนเข้าไปเจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาช่วยเรา
จะช่วยได้ไงทำไมเราต้องเอาเงินเพิ่มไปเพิ่มให้เขาอะ
เพิ่มให้เขา
ถ้าเขาช่วยเขาต้องโอนเงินมาคืนหรือ
เฮียเฮียว่าว่าจะจะทำอย่างไรเนี่ยว่าหรือพาว่าไปธนาคารถ้าว่าได้แสนหนึ่งแล้วอีจะช่วยอ้ว
หรือมั่นใจยังไง
มั่นใจเต็มที่
หรือจะบ้าแล้วนะนี่หรือประสาทเสียแล้วนะ
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
อ้วเตือนหรือหรือไม่ฟังอ้วสักคำนะหรือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ใช่ ว่าเสียได้ตัง ว่าเสียได้ตังว่าขอโทษลูกด้วย
ไม่เสียได้ตังค์ก็ต้องเสียไปเพราะว่าหรือจะเพิ่มเงินลงไปให้มันอีกทำไม
คนนี้เขาช่วยเรา
หรือเชื่อเฮียเถอะเสียแล้วเสียไป
ว่ายอมเสียอีกว่ายอมเสียอีก
เหมือนก็ลึกลงมาใหญ่
ช่วยเรียกอีช่วย
อีช่วยยังไงเขาหลอกหรือชัดๆเลยแล้วยังไปเชื่อเขา